เจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะออยแต่งตัวไปงานแต่งงานค่ะ
ไปงานแต่งงานรุ่นน้องค่ะ แต่งกับ
ปูปูแต่งตัวมาถ่ายรูปกับตัวแทนค่ะ
ใช่แต่นางเต็มตลอดค่ะนางแน่นตลอด
แน่น แน่นกว่าค่ะอืม
นานๆจะได้อัด Socialcam ด้วยกันนะคะอันนี้กล้องปุ้มเมื่อ่กี้อัดกล้องออยไปแล้ว
ใช ใช่ ก็วันนี้มาจากทางตัวแทนค่ะ ตัวแทนเปิดโปรแสนนะคะ โปรแสนกี่คนนะ
ประมาณ4 คน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้4คน แล้วก็มีเล็กร้อยใหญ่ร้อยด้วย เล็กร้อยใช่
ใช่
ก็มาแจกทองค่ะ เลยแต่งเต็มมากำลังรอนั่งรอตัวแทนอยู่นะคะตอนนี้
จริงๆก็เมื่อยนะเนี่ย อย่างนี้ก็คือจริงๆต้องยืนอย่างนี้นะ
อ่าเออ
แต่นี้ก็ยืนก็ไกลไม่โดนแสงไหนมาถือให้ดีกว่ามา
แหมแหม
อย่างเงี้ย ไม่โดนแสงหน้ามืดมาก
อะไร ห่วงดำค่ะห่วงดำ
ไม่โดนแสงหน้ามืดเหมือนหน้ามืดอ่ะจริงๆหน้าไม่มืดนะ
อือหือโอเค
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอ่ะ
วันนี้อะไรนะ แต่งหน้าโทนแบบเหลื่อมๆเหมือนหน้าหมองๆนะ
นี่ Socialcam ใครวะเนี่ย
ว่างั้นแหละ <laughs>
โอเคค่ะใครที่สนใจสินค้านะคะ
ฝากเว็บไซต์
ก็เข้าไปที่ www.myperfectskin.com นะคะ ส่วน แล้วก็อะไรอ่ะ ติดต่อได้ที่ Line นะคะ Line ของออยก็ oil_ka นะคะ ส่วนของปู้ pupooperft ค่ะ ชื่อเดียวกัน ID เดียวกันกับInstagram นะคะ ของออยเหมือนกัน ก็ฝากด้วยละกัน แล้วก็ใครต้องการของเร็วนะคะ ก็สั่งซื้อผ่านตัวแทนได้เลยค่ะ ตอนนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย